สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงปัญญาภาสุขโสเลขที่ 33 ชั้นม.1/1 วันนี้จะมาประดิษฐ์หัวฉีดน้ำจากท่อ PVC นะคะ ก่อนอื่นคือต้องสวมถุงมือเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ตัดให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ควรใช้ความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าคัตเตอร์มีความคม ต่อมาทำการวางท่อ PVC นะคะ ให้ได้ประมาณ 30 เซนนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการ mark นะคะ ต่อมาทำการตัดท่อ PVC นะคะ
โอเค
ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ
ท่อ PVC
ท่อ PVC นะคะ
ต่อมาทำการใช้ตะไบลบคมของท่อ PVC นะคะ ต่อไปเป็นการทากาวนะคะ
ต่อไปนะคะก็คือเป็นการประกอบนะคะ เอาด้านเกลียวคว่ำลงนะคะ เสียบเลย
โอเค
แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการทากาวอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วทำการประกอบนะคะ
กดลงกับพื้น แรงๆ
โอเคนะคะ ก็คือจะได้อย่างนี้นะคะ ซึ่งจะมีอยู่2ด้านนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นท่อ PVC ที่มีเกลียวอยู่ด้านในนะคะ อีกฝั่งจะเป็นขวดน้ำนะคะ เป็นฝาขวดน้ำที่มีเกลียวอยู่ด้านนอกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการประกอบก๊อกน้ำนะคะ ซึ่งจะใช้ เทปพันเกลียวพันแล้วนะคะ โอเคมาค่ะ
ทำการหมุนจนแน่น
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือแน่นแล้วนะคะ ให้หมุนจนแน่นนะคะ
ก็จะได้แบบนี้
ก็ได้แบบนี้นะคะ
โชว์ เอามือเหยียบไปโชว์แค่นี้มือเดียว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
ก็ได้ประมาณนี้นะคะ
โอเค
ต่อมานะคะเป็นการใช้เข็มลนไฟนะคะ แล้วก็เอามาจิ้มที่ฝาขวดน้ำนะคะ จิ้มให้ทั่วนะคะ
จิ้มบนกระดาษขาวเนี่ย พูดเลยจิ้มด้วยความระมัดระวังระวังแทงมือตัวเอง
จิ้มด้วยความระมัดระวังนะคะ มีความ ก็จะได้ฝาขวดน้ำที่มีรูพุนๆเยอะๆประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
ชูมา
เสร็จแล้วก็
ไหนชูมา ก็จะได้แบบนี้นะคะ
ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาหมุนประกอบเข้ากับปลายฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ โอเค หมุน ให้เรียบร้อย
เสร็จแล้วเราก็จะไป
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะไปทดลองติดตั้งกับส
เสร็จแล้วจะไปทดลองติดตั้งกับสายฉีดน้ำนะคะ
ายยาง สายยาง
ค่ะ ก็จะเป็นการใช้ท่อนะคะ ประกอบกับตัวสายยางนะคะ ก็ต่อไปก็เปิดก๊อกเลย ก็จะได้ที่ฉีดน้ำที่เป็นละอองฝอยแบบนี้นะคะ ใช้ฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้รดน้ำดอกไม้หรือรด แบบล้างรถอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
โดยที่เราไม่ต้อง
โดยที่เราไม่ต้องแบบ
ใช้
รอนะคะใช้สายยาง
โดยที่เราไม่ต้องใช้มือโดยที่เราไม่ต้องใช้มืออุดที่ปลายสายยาง
โดยที่เราไม่ต้องใช้มืออุดที่ปลายสายยางนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ